สองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบยี่สิบสองยี่สิบสองสองสองยี่สิบสี่สามหนึ่งเป็นสามสามสอง
ตอนนี้น้องๆนักเรียนกำลังเดินทางกลับบ้านกันนะครับ เขาก็มี รถรับส่งนะฮะดูสิฮะรถรับส่งของเขานะครับดูสิครับนี่จักรยานด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาดูรถรับส่งน้องปูเป้นะฮะ
ล้มลง
มันอันเมื่อกี้ไปทำอะไรไปกดรีโมทเหรอ
ใช่
มันมีปุ่มด้วยเหรอ เออ
เห็นไหม รีโมท
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับพวกเรา YouTube Ole Fc Thailand ครับ วันนี้เราไปอาบน้ำมาจากแม่น้ำมูลครับอาบน้ำอย่างสวยเลยอย่างหล่อเลยครับดูสิ แล้วก็ อ้วนมากครับดูดิ หนาเลยหนาบึกเลยใหญ่มากโอเล่ นี่ตกมัน หกเดือนนะยืนนานหกเดือนนะ สู้ผมนิดเดียวเอง คือ แบบแป๊บเดียวฟื้นตัวเลยฮะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะ ร่างกายเขา สมบูรณ์หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะเราให้กินเยอะไป หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปรับน้องปูเป้ที่โรงเรียนครับ ตอนเย็นนะนะ โอ้ก็ไม่ค่อยได้ ถ่ายคลิปให้ดูหรอกครับ นานๆจะได้ถ่ายคลิปทีนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลายากครับ ทำคนเดียวก็ดูแลไม่ทันนะจ๊ะงามโชคเดี๋ยวงามตาเดี๋ยวก็งามวาด งามไส้อีก ก็ เดี๋ยวก็ตัวเล็กป่วยเดี๋ยวก็ไอ้ตัวนั้นตัวนี้ไม่หายงหายากก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ดูครับแต่วันนี้จะพาไปที่โรงเรียนเลยนะครับ จะพาไป ตอนเลิกเรียนครับเราจะไปรับน้องปูเป้กันไปครับไปเลยครับผม
สองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบยี่สิบสองยี่สิบสองสองสองยี่สิบสี่สามหนึ่งเป็นสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสองเก้ายี่สิบเจ็ดสามสามสาม สี่หนึ่งเป็นสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสองสี่เก้าสามสี่สิบสี่สิบสิบสี่สี่สองเป็นสี่แปด ห้าหนึ่งเป็นห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าสี่ห้าห้ายี่สิบห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสิบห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 ้าห้าสองหกสิบ หกหนึ่งเป็นหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามหกหกเจ็ดสี่สองหกแปดสิบแปดเก้าห้าสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเป็นหกสิบหกหกสองเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สองเจ็ดเจ็ดสี่เก้าเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดเก้าหกสามเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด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 สองแปดสี่ แปดหนึ่งเป็นแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่แปดแปดเจ็ดห้าหกแปดแปดหกสี่แปดเก้าเจ็ดแปดสิบแปดสิบแปดสิบแปดแปดสองเก้าหกเก้าหนึ่งเป็นเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกเก้าสี่เจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดเอ็ดเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าเก้าหนึ่งร้อยแปด สิบหนึ่งเป็นสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สิบห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบร้อยสิบร้อยสิบสิบสองร้อยยี่สิบสิบเอ็ดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสามสี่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 สิบเอ็ดห้าเป็นห้าสิบห้า สิบเอ็ดเจ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสี่แปดแปดแปดสี่เก้าเป็นเก้าสิบเก้าสี่สิบร้อยยี่สิบ สิบเอ็ดสองร้อยสามสองสิบสองหนึ่งสองสิบสองสองยี่สิบสิบสองสามเป็นสามสิบหกสิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสิบสองห้าเป็นหกสิบสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองเจ็ดเป็นแปดสี่สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกสิบสองเก้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบเป็นร้อยยี่สิบสองร้อยสามสองสิบสองสองร้อยสี่สี่
อ่าแจ็คหูรองเท้าให้ดีๆ กล้องด้วยนะคะ อ่าเอาแจ็คเอาเสื้อใส่ในกางเกงให้เรียบร้อยแจ็คเล็ก แจ็คใหญ่ยังแต่งตัวไม่เสร็จ คุณครูจะไม่ให้ออกจากโรงเรียนถ้าแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะ อ่าคนที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวให้กลับบ้านอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยใครมีอะไรสงสัยอยากถามอยากอะไรไหมคะ เป็นแถวเป็นแถวเนี่ยแถวตรงไหนเนี่ย แต่งตัวเรียบร้อยยังลูกเอาทิ้งขยะนะคะ แล้วครูจะถ่ายวิดีโอเขาก่อนเขาจะถ่ายกันยัง
จะถ่ายแล้วค่ะ ตอนนี้น้องๆนักเรียนกำลังเดินทางกลับบ้านกันนะครับนะ เขาก็มี รถรับส่งนะฮะดูสิฮะรถรับส่งของเขานะครับดูสิครับนี่จักรยานด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาดูรถรับส่งน้องปูเป้นะฮะ ไปดู
เปล่าหนู
นี่ไงครับรถรับส่ง
เอาเอาเอามุมสวยๆหน่อย มุมไหนจะไปขึ้นกันตรงไหนเอามุมสวย
ดูเขาเขา เขามาจอดตรงที่โรงจอดรถพอดีเลย
ๆอ๋อเขามาจอดตรงนี้แสดงว่าเขาอยากตรงนี้ใช่ไหม
<laughs> ถอย เอออ่ะถอยถอยไอ้จ้ากีฮะไว้ไว้
ไอโอเล่
ดูน
ถอยมา มา มา
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
ถอยเติมน้ำมันก่อนถอยถอยถอย เติมยาเติม
ปีนี้มันตกมันกี่ครั้งอะคะ
มามา
เอ่อครั้งครั้งเดียวครับแต่ตกนานเฮ้ยมามา
มาเบนมา
เบนเหรอว่าอะไร
มา
เบนหันหันเบนมา
เบนมา มา มาเร็ว ลงลงแล้ว
ต้องกิน อืม มันอันเมื่อกี้ไปทำอะไรไปกดรีโมทเหรอ
ใช่
มันมีปุ่มด้วยเหรอ เฮ้อ
เห็นไหม รีโมท ไปฮะ เมียว
กระเป๋าได้ทำยังไง เอาขึ้นไปด้วยเหรอ
ใช่
เอาขึ้นยังไง
ให้พี่โอเล่เอาขึ้น ไปฮะ
โอเล่หยิบกระเป๋าให้ได้ไหมอ่ะ
โอเล่อยู่กระเป๋าได้ไหม
พ่อ
โอเล่อยู่กระเป๋าได้ไหม
เบน เก็บแล้ว เก็บ เก็บแล้ว เก็บแล้ว เก็บเก็บ
เออ เอาเอาเอา
โอนมา
โอ้โหแน่นอนเลยวะ โอ้โห เก่งมากตบมือให้ด้วยอ่าตบมือให้ด้วยอ่า
โอ้ ตัง มามามา ไปฮะ
เออไหว้พระ มาโรงเรียนตอนเช้าก็ไหว้พระ กลับบ้าน ก็ไหว้พระนี่ไง ปีนี้ยังใหญ่เลยครับทุกคน ใหญ่มากครับหน้าใหญ่มากเลย อ้วนเลย
ไปฮะ
นี่อ้วนเร็วมากเลย รถคันนี้สูงครับ สูงแบบ สูงมากเลยอะ
เลยกินของเขาทำไมน่ะเร็วเร็ว
ส่งกลับบ้านนะครับ ส่งกลับบ้านหน่อย ส่งกลับบ้าน
ไม่ได้
อะไรไม่ได้
ไกลเกินไปอ่ะ
ฮะ
ไกลเกินไปมากเลยนะ
ไกลเออไกลเกินไป โอ้วันนี้ท้องฟ้าสวยจังเลย นะดูสิ โอ้ สีฟ้าสีฟ้าคราม ก้อนเมฆดูสิ ใช่มารับน้องค่ะ
ไป
เสียตี
อืม
โอ้ ไม่ถึงบ้านง่ายหรอก รถคันนี้นี่ รถคันนี้ไม่ไม่ไม่ได้จอดรถคันนี้ไม่ได้จอดปั๊มนะครับ รถคันนี้
จอดข้างทาง
คือ แวะแวะเติมตลอดเลยเติมตลอดทางนะครับ แบบไม่ต้องเข้าสถานที่บริการจุดแบบ
โอ้โห
จุดแบบตามปั๊มอะไรเงี้ย
เราเจอหนอนน้อย
คือเรา แบบ ข้างทางเลยครับผม
ติดอยู่กับกางเกงค่อยแล้ว
โอ้ อัจฉริยะครับผมนี่นี่คือ หุ่นยนต์อัจฉริยะนะครับ
พ่อหนอน โอเค
คือเขาเขาไม่ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะฮะเขาไม่ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์เขาไม่ได้ใช้น้ำมันนะฮะ เขาใช้เป็นเอ่อ หญ้าครับ ใช้เป็นหญ้าแทนนะครับ ใช้หญ้าผสมกับน้ำ ก็กลั่นออกเป็น
น้ำมัน
คล้ายๆ <laughs> น้ำมันเหรอครับ
ใช่
โอ้ นอนเลยครับทุกคน ตอนนี้เขารู้สึกอ้วนมากครับอ้วนแล้วก็แบบดูสิ
ดูน่ะ
เนื้อหนังเนื้อหนังมันเต่งตึงอ่ะมันบานอ่ะเนื้อมันก็แบบผลิบานออกอ่ะ แล้วคือแบบ เต็มไม้เต็มมืออ่ะ นิ่ม นอนอยู่เลยนุ่มเหมือนโซฟาเลยฮะ เกรดพรีเมียม เออ ไม่แวะปั๊มนะ อืม ไม่แวะปั๊มแต่แวะข้างทางครับเนี่ย รถรับส่งนักเรียนของเรานะฮะหุ่นยนต์อัจฉริยะ
อือแวะไม่หยุด
แวะไม่หยุดไม่ถึงบ้านง่ายนะ
สาเหตุที่ไปโรงเรียนสาย
ใช่ถ้าที่กลับถึงบ้านช้า ถ้าว่าบาง บางคน ทำไมถึงกลับบ้านช้าเพราะแม่เป็นห่วงนะฮะเพราะแม่เป็นห่วง คือ กลัวลูกจะ ทะเลถลายไปเที่ยวไม่กลับบ้านเลิกเรียนแล้วก็ไม่เห็นเข้าบ้านมาไม่ถึงบ้านสักทีเพราะแม่เป็นห่วงนะครับผม กลัวจะทะเลถลายไป เออเป็นกลัวจะเป็นอันตรายด้วยเออเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างงี้นะครับสำหรับน้องปูเป้นะครับ ถ้าว่า ไปรับเอาเอาช้างไปรับเนี่ยหรือเอาช้างไปส่งเนี่ย ถ้ามาช้าแสดงว่าแวะเติมครับผม <laughs> เติมไม่ขาดนะฮะไปแล้วกันกลับบ้านไปแล้วกลับบ้านกัน โอ้ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นร่มด้วยเนาะเขาก็โจดกิน เออคนก็อยากอยู่ในร่มช้างก็อยากอยู่ในร่มได้กินด้วยอืม
โหเริ่มเย็นแล้ว
โอ้เติมตลอดเลย ตรงไหนงามๆก็เติมเลยอ่ะ เนี่ยดูสิ หญ้าแบบ ดูแล้วทุกคน สวยมากเลยเนี่ย
แม่
โอ้ ขอเติมอีกนิด
ไม่ก่อน แม่
โอ้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปที่ น่ารักน่ารักอบอุ่นอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับการขี่ช้างไปโรงเรียนนะครับผม ซึ่ง ก็ เราก็ทำกันเป็นประจำนะครับเป็น ทำเป็น ชีวิตประจำวันนะครับไปรับไปส่งน้อง ถ้าไม่มีธุระ ที่อื่นหรือติดธุระอะไรก็ คือไปส่งทุกวันนะครับไปส่งไปรับทุกวัน ถ้าวันไหนที่เราติดธุระติดภารกิจที่ไม่ได้ไปส่งน้องก็ คือไม่ได้เอาช้างไปส่งน้องก็ แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์ไปส่งหรือว่าให้น้องจะปั่นจักรยานไป โรงเรียนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับ YouTube Ole Fc Thailand ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหรู้เรื่องด้วยนะเนี่ยยูทูบเบอร์ช้างเนี่ยนะช้างก็เป็นยูทูบเบอร์นะโอเล่เนี่ย เก่งจริงๆเลย
เสือ ลงมา จุ๊บหนู เขาสูงมากเลยอ่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็จะ เอาพวกแฟงให้พี่โอเล่นะคะ เฮ้ย
โอ้ช่วยเขาจมน้ำมาแล้วยกมา
เฮ้ยช่วยหนูด้วย
โอ้โหหน่วยกู้ภัยของเรา
ช่วยหนูด้วย
มา มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
หนูไม่ได้แกล้ง
มาตรงนี้มาตรงนี้เมื่อวานโดนแกล้งนะ
หนูไม่ได้แกล้ง